นี้
เออ
พี่ก็ไปเปิดช่อง YouTube เป็นของตัวเองเลย
แม่น
ใช่ใช่
แม่น
เปิด YouTube เป็นของตัวเอง แล้วคุณก็
อยากด่าใครก็ด่าไปเลย
หาผู้ติดตามให้ได้ 1,000 แล้วคุณก็ขึ้นไลฟ์รอรับคำตำหนิคำด่าซิว่าคุณจะโอเคไหม
เออ
อืม
แม่น
<coughs>
อันนี้คือ
พูดได้ดีมาก
ครับผมคือความจริงมันก็เป็นแบบนั้นเนาะ
ครับ
คนเราทุกคนก็โอเคมันมีช่วงจังหวะเวลาชีวิต มันมีขึ้นมีลงโชคดีโชคร้ายสมหวังบ้างผิดหวังบ้างมันเป็นธรรมชาติธรรมดาชีวิต
ใช่
ครับ
แต่ทุกชีวิตก็ต้องการสิ่งที่ดีด้วยกันทั้งนั้น
ครับ
นะครับเรื่องราวที่มันอะไรต่างๆในทางที่ดีเราก็พัฒนาปรับปรุงนะครับเสริมต่อยอดขึ้นไปสิ่งไหนที่มันดีเราก็ปรับปรุงแก้ไขหรือว่าจะให้มันเกิดขึ้นอีกนะครับแต่เหตุการณ์การที่
ครับ
บางสิ่งบางอย่างอย่างที่ลุงช่างเป็นนี่อย่างที่ลุงช่างกำลังมีปัญหาอยู่นี่
ใช่
แก่นแท้ลึกๆน่ะเราก็รู้อยู่เนาะเขาเข้าใจอยู่ว่ามันเป็นเพราะอะไรแบบไหนยังไงแต่ในเมื่อมันฮอดขั้นตอนนี้สิ่งที่เราทำได้นะตอนนี้เรา
อืม
ก็คือ มีอย่างเดียวแล้วก็ขอให้ทุกอย่างนะ
มันพ้นไปผ่านไป
มันผ่านมันพ้นหรือว่าเป็น ให้เพื่อนได้รับความยุติธรรมความถูกต้อง นะครับได้รับอิสรภาพอย่างแท้จริงต่อไป ถ้าเป็นเฮาดิแม่นบ่ล่ะในเมื่อเราเนี่ยเราไม่ได้ดำเนินการเราไม่ได้ทำเราไม่ได้อะไรต่างๆเขามาใส่ร้ายป้ายสีแบบนั้นแบบนี้เขามานั่นนี่ หลายคนหลายท่านก็อาจจะเคยไปขึ้นลงขึ้นศาลหลายคนหลายท่านก็บ่ต้องขึ้นศาลดอก
แม่น
สมมุติว่า <coughs> เขากำลังตำหุงอยู่หน้าเฮือนนี่
อาๆๆๆ
มีไผขี่มอเตอร์ไซค์แล้วมาตะโกนด่าเรานี่
อา
เราจะเอาไหมเนาะ
อยู่ดีๆจักไผเป็นยัง
เออ
ใส่เฮามาเต็มที่ ถ้าคนทั่วไปเขาก็อาจจะปล่อยผ่านแต่ถ้าบางคนเขาอาจจะ
เขาไม่ยอม
ไม่ยอมก็
เขาไม่ยอม
ไม่ว่าคกสากก็อาจจะบินตามไปก็ได้
มันก็จะอาจจะลอยไปก็ได้ <laughs> ใช่
มันเป็นความรู้สึกแบบนั้น แต่อันนี้มันหนักกว่านั้นมันเป็นเรื่องราวคดีความนี่
อืม
มันเป็นเรื่องที่ต้องว่ากันด้วยเอกสารหลักฐานเนาะ
อืม
หรือว่าเรื่องราวต่างๆนะครับ แต่ว่ามันเป็นมาฮอดพี่แล้วก็ ภาวนาอย่างเดียวละว่าแบบบ้านๆเฮาอ่ะในเมื่อเราก็เฮ็ดอย่างอื่นบ่ได้อ่ะนะ
ใช่
อืม
เราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องที่จะ ไปดำเนินการเรื่องเอกสารหลักฐานหรืออะไรต่างๆก็คือมันมีอย่างเดียวคือกำลังใจ
ให้กำลังใจได้
ครับ
แต่มันมีสิ่งหนึ่งอยู่คือ คุณงามความดีหรือเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้น มันมีบุญมีทุนมีบุญมีคุณมีบาปมีโทษมีอะไรอยู่นะ ของแต่ละคนแต่ละท่านเนาะ
ครับ
ความดีที่ทำของแต่ละคนมันก็จะส่งเสริมสนับสนุนอย่างที่เว้าไปเมื่อกี้ ลุงช่างป้าสวนผักนี่ทำให้คนทั่วไทยทั่วโลกมีรายได้มาก็มากมายมหาศาล
ครับ
ทั้ง ต่อหน้าลับหลังเบื้องหลังอะไรต่างๆ
ไม่ใช่แค่ยูทูบ
<coughs> แมน
แม้กระทั่งสื่อมวลชน
แมน
สื่อทีวี
ซื้อทีวี
ที่เราเคย ดูข่าวทีวีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
ได้ข่าวได้เห็นได้สัมผัสเนาะ
นั่นแหละเขาได้ยอดเยอะ
หลายช่องเนี่ยนะฮะจากที่เคยเป็นหนี้เป็นพันล้านก็
แมน ครับ
ก็ปลดหนี้ได้
ปลดหนี้ได้เพราะ
ครับ
เออ เพราะ
ข่าวลุงพล
ครับ
นะฮะนี่คือสิ่งที่เราอาจจะลืมไปแล้วนะคุณผู้ชมเพราะว่าหลายคนบอกว่าเบื่อข่าวทีวีลืม
แมนระยะเวลามันหลายปีเนาะ
ไปแล้วนะครับว่าเราเคยดูทีวีนะแต่ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเป็นเรื่องจริงนะข่าวลุงพลสามารถสร้าง engagement นะฮะหรือว่าแรงกระเพื่อมการดู
ใช่
มากกว่าละครทีวีนะในช่วงหนึ่งแล้วนะครับเป็นปีนะ
แมน
หลายปีเลยแหละ
คนดูไลฟ์สดเป็นแสนนะมันไม่มีที่ไหนอีกแล้วคือเป็นบุคคลเพียงหนึ่งเดียวนะเท่าที่เราเคย ดูข่าวหรือว่าเคยสัมผัสกับใครในชีวิตใครมาก็ตามเนี่ยนะฮะ
ครับ
เขาคือคนที่ทำให้ นะยูทูบเบอร์เนี่ยนะฮะเกิดขึ้นใน
เรตติ้ง
นะรอบกายนะในรอบตัวที่คอยนำเสนอเรื่องราวชีวิตของเขาทั้งคนที่เป็น FC ทั้งคนที่ติดตามทั้งคนที่คอยให้กำลังใจทั้งคนที่ไม่ชอบ
ทั่วโลก
ครับผม
นะเกิดขึ้นเป็นร้อยร้อยช่องนะฮะ
ครับ
แล้วนำเสนอคนคนนี้มา จบจนปัจจุบันเนี่ยมัน5 ปีกว่าแล้วมันไม่มีที่ไหนจริงๆเนาะนะฮะ
มีที่เดียวในโลก
ถ้าเรามองตามหลักความเป็นจริงเนาะ
ครับ
<coughs> ในธุรกิจหรือว่าหน้าที่การงานสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่สามารถสร้างรายได้ให้กับเราอะนะเป็นสิ่งที่ดีนะเราต้องขอบคุณเขาด้วยนะ
ใช่
ครับ
สมมุติว่าเราซื้ออะไรมาขายอันนี้ดีเนาะต้อง <coughs> แมน
มันต้องมีต้นทุนด้วยนะ อ่า
แต่เรื่องราวต่างๆตรงนี้เนี่ยคือมันอย่างที่เขาว่ามันเป็นเงินในอากาศเนาะ
อ่า ใช่
มันเป็นเรื่องราวต่างๆในการนำเสนอแต่การนำเสนอตรงนี้นี่สามารถสร้างมูลค่าได้มากมายมหาศาล
ใช่
ลึกๆนะอาจจะไม่ชอบหรืออาจจะไม่พอใจหรืออาจจะไม่ประทับใจ
อืม
แต่มันมีสิ่งลึกๆลึกๆอยู่ต้องคิดอยู่ว่าเราต้องขอบคุณเขานะ
ครับ
ที่เราได้กล่าวได้เอ่ยได้ถึง
อืม
แล้วทำให้เรามีรายได้ให้ชีวิตเราได้อยู่รอด
ครับ
ให้ธุรกิจได้เติบโตให้มีอย่างยอดวิวยอดอะไรทั้ง YouTube เนี่ยบอกรวมไปถึงสื่อ
อืม ครับ
แม่นบ่
แม่
ถ้าลึกๆนะต้องขอบคุณด้วยนะบางทีบางช่วงบางจังหวะเวลาเราได้เคยได้เห็นในเสือ
อ่า
เออ
กำลังสถานการณ์บ้านเมืองกำลังเป็นนั่นนี่พ่อข่าวของคุณลุงมาหลุดกบเรื่องราวไปทุกอย่างเลยนะ
ใช่
เราเคยได้ยินนะว่า
หายหมดเลยเออ
เอาข่าวลุง